ครับ อาเช่ครับ
อืม
อาเช่
เนี่ยลูกหันไปหาพ่อเลย
อาเช่ครับ อาเช่
อืมเสียงพ่ออยู่ไหนนะ
อาเช่ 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 อาเช่ครับ อาเช่ครับ อาเช่ เฮ้ย อาเช่ อ๋อ มุดหาอะไรนะ มุดหาอะไรนะ อาเช่
อืม เสียงพ่อด้วย
เฮ้ย
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ย อ๋อ
อยู่แล้วลูก
เอาเขาพิงขึ้นข้างบน พิงข้างบน
อืมอืมอืม
เอาหัวเขาแนบ รูปหลัง
อืม
อาเช่ อาเช่ อาเช่ครับอาเช่ ไม่มองกล้องเลย เออ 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 อาเช่ เอ้ย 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 หิวนะ คือฮัดได้ฮัดอยู่ เออ อะไร
อืม ไป